สวัสดีค่ะ พวกเราทีม B Merry เป็นตัวแทนจากโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐมพระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม จังหวัดนครปฐมวันที่ แปด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
กับสามสาว B Merry นะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าลีลาเขาจะเป็นอย่างไร พร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับ B Merry นะคะในเพลงกวนวนเฮปรบมือด้วยค่ะ
ใส่อยู่กันแดนซ์รบกวนด้วยพลังเพลงฉันมั่นใจฉันมั่นใจกล้าเผยตัวตนข้างใน อาศัยนี่มันสิวเสี้ยนหมดสิกวนรูขุมขนกระชับหน้าเนียนวิงบายบายเรื่องสิวเลิกจริงๆ One two one two three พอนเคลียร์ทุกปัญหาไว้ที ใส่อยู่กันแดนซ์รบกวนด้วยพลังเพลงฉันมั่นใจฉันมั่นใจกล้าเผยตัวตนข้างใน อาศัยนี่มันสิวเสี้ยนหมดสิกวนรูขุมขนกระชับหน้าเนียนวิงบายบายเรื่องสิวเลิกจริงๆ One two one two three พอนเคลียร์ทุกปัญหาไว้ที
ปรบมือให้กับทีม B Merry ค่ะ